ชอบหมาทำไมมันไม่ใช่จำเนียนเสริม
รักสัตว์ แต่ผมเป็นคนชอบแมวมากกว่า
จำเนียนเสริม
สี่สอง
คุยกับทิพย์ปะไปคุยกับทิพย์วันละ
จำเนียนเสริม
จำเนียนเสริม มันรู้ไหมว่ามันชื่อจำเนียนอะ รู้ รู้ไหม เนียน แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว มันทำไมอ่ะมัน ปฏิสัมพันธ์แต่ว่าเป็นอะไรเนี่ย
อยู่ดีๆก็ร้อง
ผลสวย
จะว่าสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั่วไปก่อน
พี่บีระวังข้าวพี่
ทำไมอ๋อเออว่ะ ห้ามอิ่มนะเดี๋ยวอิ่มมากไปแล้วนะ
แป้งแป้งตามเบรก
ดื้ออยู่เนี่ยโอ้ยตัวนี้ดื้อกว่าแมวตรงนั้นอีกนะ
กระโดดขึ้นได้ปะ กระโดดขึ้นได้ปะ
ไปไหน
ตอนนี้หลับยาวเลย
ขอเผื่อ ตรงนี้เนี่ยเนี่ยมาหมอบหมอบ หมอบ
โอ้ น่ารัก ไอหมาไส้กรอก
ข้าวเหนียว แม่ เนี่ยเนี่ย